ตอนที่ผมมีโอกาสได้ไปเรียนที่อเมริกานะครับเรียนปริญญาโทแล้วก็ทางมหาลัยชวนเรียนปริญญาเอกแล้วให้ทุนด้วยแล้วก็ให้เงินเพิ่มด้วย ทำไมผมถึงได้ไม่เรียน มีคำตอบครับเอ่อพอไปอยู่ในวงการนั้นผมถึงได้รู้ว่ามีหลายคนที่เป็นนักเรียนอาชีพคือเรียนด็อกเตอร์เรียนจบด็อกเตอร์เสร็จเรียนจบ post doctor คือด็อกเตอร์หลังจากนั้นโอ้บางคนเรียนจนความรู้ท่วมหัว ประเด็นคืออย่างนี้ ทำไมบางคนเรียนสูงแล้วไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตทำไมไม่ไม่ค่อยมีผลกระทบกับโลกนี้แล้วบางคนไม่เรียนไม่ค่อยสูงแต่ว่าได้ทำสิ่งยิ่งใหญ่นะครับมันมีเคล็ดลับอันนี้นะครับ ขณะอีลอน มัสก์คนที่โลกตอนนี้ชื่นชมเขาว่าเขาทำเทสลาใช่ไหมครับทำ SpaceX นำยานอวกาศไปสู่ดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือคนยกย่องเขาเป็นอัจฉริยะเนี่ยเขาก็ออกมาพูดบอกว่าจริงๆการศึกษาในระดับปริญญาตรีอะไรนี่มันไม่ค่อยสำคัญแล้วนะการเป็นเพราะว่ามันสำคัญที่การเรียนรู้ด้วยตัวเองมากกว่าแล้วก็ดรนโปเลียนฮิลนะครับซึ่งเป็นคนที่ผมเคารพมากเลยเพราะว่าเขาเขียนหนังสือชื่อว่า The Laws of Success กฎแห่งความสำเร็จ สิบเจ็ด ข้อนะครับที่ผมเอามาทำเป็นหนังสือเป็นคอร์สเลยดรนโปเลียนฮิลเนี่ยเป็นคนที่ไปสัมภาษณ์ค้นคว้าวิจัยคน สองถึงสามร้อย คนที่สำเร็จที่สุดในประเทศอเมริกาแล้วสรุปออกมาเป็นกฎ สิบเจ็ด ข้อเขาได้กล่าวว่าคนที่มีการศึกษาไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีความรู้สูงๆหรือมีความรู้เยอะๆเท่านั้นแต่เป็นคนประเภทที่ว่าได้พัฒนาสมองพัฒนาจิตพัฒนาคุณสมบัติ จนเขาสามารถที่จะไปสร้างอะไรให้มันเกิดก็ได้จะไปเอาอะไรมาก็ได้โดยที่ไม่ไป ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นข้อนี้ข้อสำคัญพูดง่ายๆคือไม่จำเป็นต้องไปแบบตามระบบการศึกษามีปริญญามาค้ำปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมาค้ำแล้วก็เชิดได้แต่ว่าจริงๆถ้าคุณจบแค่ป สี่ ป หก แต่คุณสามารถพัฒนาตัวเองสร้างธุรกิจค้าขายสร้างฐานะสร้างชีวิตดีๆให้กับลูกคุณก็เป็นคนมีการศึกษาแล้วนะครับฮีโร่ของผมคนหนึ่งก็คือคุณพ่อของผมเองนะครับคุณพ่อของผมเองนี่ไปจบแค่น่าจะป สี่ นะครับแล้วก็ทำงานเลยเกิดหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็ต่อสู้ชีวิตมาตลอดตอนผมอายุสามขวบพาผมกับครอบครัวมาที่กรุงเทพแล้วเราอยู่ที่หัวลำโพงนะครับอยู่ในซอยเล็กๆไม่ได้มีบ้านของตัวเองเป็นห้องแถวเล็กๆแล้วก็เช่าห้องแถวแค่ชั้นเดียวนะครับแล้วก็มีห้องเล็กๆห้องเดียวแล้วนอนครอบครัวของเราเจ็ดคนคุณพ่อผมเนี่ยสร้างฐานะขึ้นมาเขา imagine เขานึกภาพถึงการที่สร้างให้ลูกๆได้มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็เขาก็ไปสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาแล้วเขาเป็นคนที่อ่านเสมอชอบอ่านหนังสือชอบเรียนรู้ชอบดูสารคดีนะครับนี่แหละเป็นตัวอย่างของผมในการเป็นคนที่เป็นผู้มีการศึกษาอย่างแท้จริงและคุณลักษณะนั้นผมก็ติดมาหาผมด้วยก็คือผมเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ชอบที่เรียนรู้เองด้วยผมจะไม่ค่อยยึดติดกับปริญญาเท่าไหร่นะจริงๆด้วยตัวอย่างของคุณพ่อของผมผมก็เลยได้ติดนิสัยของการที่รักการเรียนรู้รักการอ่านผมโชคดีนะครับที่ว่าตั้งใจ ตั้งแต่เด็กว่าอยากจะเป็น conductor ระดับโลกอยากจะทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยสักอย่างหนึ่งมันนำมาจากความฝันใหญ่ๆแล้วรู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรมาดูว่าเฮ้ยการศึกษาที่มันมีอยู่แล้วที่เรามันไม่ตอบโจทย์เราไม่ไม่รู้จะไปโรงเรียนไหนที่มันจะสอนให้ฉันเป็นคนแบบนั้นได้ที่ความฝันของฉันเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้เคล็ดลับของคุณคือเริ่มที่ความฝันของคุณแล้วก็ศึกษาความรู้ด้วยตัวเองคือตอนนั้นที่ผมทำแบบสัญชาตญาณตามความคิดความคิดว่าเออมันน่าจะเป็นแบบนี้นะก็คือหาขวนขวายหาความรู้ด้วยตัวเองอ่ะจนตัวเองกลายเป็น conductor ระดับโลกโดยการไปหนึ่งอ่านหนังสือเองสองหา mentor mentor คือพี่เลี้ยงหรืออาจารย์ส่วนตัวนะครับคือไปสายตรงเลยเหมือนกับว่าคนที่อยากชนะโอลิมปิกก็ไปเรียนคนที่ เคยชนะโอลิมปิกมาไป train กับคนที่ชนะโอลิมปิกมา นี่เป็นวิธีทางลัดที่เจ๋งที่สุดแล้วผมตอนนั้นทำแบบสัญชาตญาณคือไม่รู้ว่าจริงๆอันนั้นน่ะเป็นการเรียนที่ดีที่สุดแล้วผมจะ confirm เลยยิ่งยุคนี้นะในยุคที่เราพึ่งหลักสูตรไหนไม่ได้แล้วส่วนใหญ่สถาบันการศึกษาปรับตัวไม่ทันแล้วนะครับไม่ว่าจะโรงเรียนยิ่งใหญ่แค่ไหนนะอเมริกาเนี่ยโอ้โหโรงเรียนดังๆก็ปรับตัวไม่ทันเหมือนกัน เพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วเกินไป ผมจึงอยากจะให้เคล็ดลับกับคุณก็คือว่าจง เป็นผู้ที่รักการเรียนรู้แล้วก็โฟกัสไปที่ว่าการหาความรู้ที่เอาออกมาใช้ได้เลยสร้างเป็นรายได้ได้เลยเพราะว่าอะไรถ้าคุณรู้จักการตอบโจทย์ตลาดนั่นน่ะคือ power ที่เจ๋งที่สุดแล้วนั่นคืออำนาจที่เจ๋งที่สุดแล้วคือการรู้ว่าตลาดต้องการอะไรแล้วก็เซิร์ฟให้เขานั่นแหละคุณคุณจะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจคุณจะกลายเป็นคนที่ได้รับรางวัลเป็นรูปของตัวเงินเยอะที่สุดนะครับผมทำเป็นตัวอย่างผมไม่ได้พูดในทฤษฎีตัวผมเองสร้างธุรกิจมาสร้างอาณาจักรธุรกิจของตัวเองนะครับเป็นหลายร้อยล้านแล้วนะครับแล้วก็จะถึงพันล้านในเวลาเร็วๆนี้แล้วมันก็ไม่น่าแปลกถ้าผมจะเป็นหมื่นล้านแสนล้านเพราะมันขึ้นเร็วมากเพราะอะไรธุรกิจของผมอยู่ส่วนใหญ่อยู่ออนไลน์เป็นหลักนะครับ นั่นแหละคือผมอยากจะฝากให้ผู้คนทุกคนทุกอย่างผมก็เรียนรู้ออนไลน์นะไม่ต้องไปนั่งเรียนที่มหาลัยไหนแล้วเพราะผมรู้ว่าเขาเอาไปหมดแล้วผมเรียนกับใครรู้ว่าผมเรียนกับคนที่มันทำสำเร็จมาแล้วอ่ะไม่ต้องไปนั่งเรียนวิชาที่ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ใช่ไหมว่าเวลาคุณเข้าไปเรียนที่ไหนอ่ะเขาจะโยนวิชาที่คุณไม่จำเป็นต้องเรียนเพื่อที่ทำให้คุณได้เรียนสี่ปีอ่ะจริงๆเรียนสามเดือนก็เสร็จแล้วอ่ะเราหาเงินได้แล้วแต่คุณไปติดที่ว่า ต้องมีใบปริญญามาค้ำอันหนึ่งฉันจะได้โชว์เพื่อนได้ฉันจะได้แบบว่าอ่า อวดได้ฉันจะได้รู้สึกว่าฉันไม่โง่มันไม่จำเป็นแล้วนะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วฉะนั้นนะครับทุกคนเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เอาออกมาใช้ได้เลยแล้วหาตังค์ได้เลยสร้างรายได้ได้เลยร่ำรวยได้เลยนั่นแหละคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จของจริงเป็นคนที่มีการศึกษาของจริงและถ้าใครเขามาแบบว่าพยายามดูถูกคุณว่าเอ้ยมันไม่มีปริญญาตรีปริญญาโทจากสถาบันโน้นสถาบันนี้พวกเราเหล่านั้นจะอยู่ตื่นขึ้นมาในโลกที่ไม่มีอยู่แล้ว แล้วคุณจะเป็นคนที่รวย กว่าเขาคนคุณจะเป็นเจ้านายเขาพูดง่ายๆโอเคนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีขออวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ